จากกรณีเพจ Facebook Bangkok Bus Club com ชุมชนคนรักรถเมล์โพสต์คลิปหญิงคนหนึ่งยืนขวางประตูรถเมล์เพื่อไม่ให้ปิดประตูระหว่างเช็คข้อมูลในมือถือโดยเพจระบุข้อความว่าแบบนี้ก็มีด้วย แฮชแท็ก ผู้โดยที่น่ารักยืนขวางประตูทำรถออกไม่ได้ช่วงนี้ข่าวผู้โดยสารแปลกๆมีไม่เว้นแต่ละวันซึ่งคลิปดังกล่าวเป็นคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบนรถเมล์ปอยูโรทูของขสมกที่ผ่านอนุสาวรีย์ชัยเกาะพญาไทโดยมีผู้โดยสารหญิงคนหนึ่งยืนขวางแกะกะอยู่บันไดหน้ารถเพียงแค่ต้องการเช็คข้อมูลในมือถือเข้าใจว่าผู้โดยสารคนนี้จะไปลงศึกษาภัณฑ์ราชดำเนินที่ปิดไปแล้วทำให้ผู้โดยสารคนอื่นๆที่อยู่ในรถเสียเวลาเดินทางเพราะรถไม่สามารถปิดประตูเพื่อออกรถได้จึงเกิดการวิวาทระหว่างพนักงานและผู้โดยสารขึ้นพนักงานเก็บเงินบอกว่าคุณจะมาทำแบบนี้ได้ไงผู้โดยสารเต็มรถโดยหญิงคนที่ยืนขวางประตูตอบกลับว่าก็ขอเช็คข้อมูลก่อนได้ไหมพนักงานเก็บเงินตอบว่าคุณต้องมาข้างล่างค่ะไม่ใช่ยืนขวางแบบนี้หญิงคนดังกล่าวก็ตอบกลับว่าแล้วศึกษาภัณฑ์คุณบอกมันย้ายไปแล้วใช่ไหมพนักงานเก็บเงินตอบว่าใช่ค่ะศึกษาภัณฑ์ย้ายไปแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหนตรงศึกษาภัณฑ์เก่าไม่มีค่ะแต่หญิงคนดังกล่าวไม่ยอมขยับแต่ตอบว่าอ้าวก็ขอเช็คข้อมูลก่อนได้ไหมจากนั้นก็ยืนกดโทรศัพท์ต่อไม่สนใจสิ่งใดๆจนทำให้ผู้โดยสารบางคนในรถตะโกนออกมาว่าอ้าวทำไมเด็กคนนี้เป็นยังไงเนี่ยทำเอาบรรดาแฟนเพจต่างแห่เข้าไปแสดงความคิดเห็นต่อพฤติกรรมของสาวคนดังกล่าวโดยระบุว่าทำไมทำนิสัยแบบนี้ทำคนอื่นเสียเวลาใครเป็นญาติหญิงคนนี้ควรพาไปอบรมพฤติกรรมแบบนี้ดูเหมือนไม่ผ่านการอบรมมามารยาทการนั่งรถโดยสารไม่มี